เบิ่งทั้งพี่กันนะพี่น้อง ไม่งั้นสิมาลอยขึ้นทั้งพี่อีกหรือเปล่า บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ ลบแล้ว ลบของป้าพักตบหมดแล้วมันมีหมองส้นหลายไหมหมองนี่ ยิ่งปั๊บแต่ผ้ากันแลนบึ้นเลยเด้เขาป้าพักตบ ปลาไหลอยู่ดอกเดี๋ยวจุไม้มันก็ออกมาดอก ยางแข็งนี่ยิ่งบ่อนยังบ่ คุ้นมือปานใดอยู่ เราเคยยิงแต่ยางอ่อน มิดซีรีเลยบาด เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว มันก็สิยิงอยู่แล้ว อยู่เลิกไปตื่นกะหันถืออยู่แล้วพี่น้อง โอ้ฟุกแต่ว่า ฟุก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 ถืออยู่ ให้มันเล่นนะก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันเมื่อยก่อน ฟ้าเอาคืนหลายเดี๋ยวมันเสียนั่น เดี๋ยวมันสิดิน นะนะนะ โอ้ยของแล้วเนาะมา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  ด้านของ นี่ล่ะโอ้ย ของแล้วเนาะ โอ้ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง คือมองได้มาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ถือโอ้ ถือกลางตัวอยู่ เรื่องก็หลายหลาย อุ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย พูดนะ เบย ตัวงามขนาดพี่น้องเอ้ย พูนฝ่ามือผมกับจำ โอ้จำฝ่ามือพูน ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเอามูมันขึ้นมากัน ใส่ละมูมันเดี๋ยวว่าได้หลุดไปละ ได้มูแล้วบาด โอ้ยได้แนวเห็ดกินแรงแล้วพี่น้องเอ้ยบาด สีมาทอดได้เสือกน้ำตัวเดียว เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแก่ก่อน แก่ก็ไม่ยากปานใดดอก ลูกดอก ของจีนนี่ แก่ง่าย แก่ทุกพี่ก็ได้